สวัสดีค่ะ ชื่อส้มโอนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ Natural Joy Vision ดี เอส Clinic ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนการนวดรอบเบ้าตานะคะ เพื่อเพิ่มการผ่อนคลายดวงตาของเรานะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ด้วยนะคะ ท่าแรกนะคะ ให้ใช้นิ้วกลางนะคะ กดที่หัวคิ้วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะคลึงเป็นวงกลมเล็กๆนะคะ ไล่ตามคิ้วมาเรื่อยๆ ให้รอบเบ้าตาเลยนะคะ ทำสามรอบค่ะ อีกรอบนึงนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ครบสามรอบให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือเรานะคะ หยิบคิ้วตั้งแต่หัวคิ้วค่ะ หยิบแล้วปล่อย หยิบแล้วปล่อยไล่ตามคิ้วมาเรื่อยๆ จนถึงหางคิ้วนะคะ แล้วคลึงขมับค่ะ ทำสามรอบนะคะ อีกรอบนึงค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วกลางค่ะ กดบริเวณกระดูกเบ้าตาด้านล่างนะคะ นี้เป็นการกดจุดนะคะ กดแล้วค้างไว้ห้าวินาที ทำห้ารอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วหัวแม่มือเรานะคะ กดใต้ริมฝีปาก หรือบริเวณคางนะคะ ห้าวินาทีห้ารอบเช่นเดิมนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นให้ถูมือให้ร้อนให้อุ้งมือเราร้อนๆเลยนะคะ แล้วให้ปาดไปที่ดวงตาเราค่ะ ปาดออกไปทางด้านข้าง ทำสามรอบนะคะ อีกรอบนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อปาดเสร็จเรียบร้อยครบสามรอบแล้วเราจะใช้ปลายนิ้วนะคะ เคาะรอบๆเบ้าตาสองรอบค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ เมื่อสองรอบครบแล้วให้เคาะลามขึ้นไปที่ศีรษะเลยค่ะ กระตุ้นเส้นประสาทนะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นการสอนการนวดง่ายๆนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ที่บ้านได้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ลองทำตามดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ